ในฐานะที่เราเป็นบริษัทน้องใหม่นะคะที่ฉันก็ได้ไปเรียนเชิญท่านประธาน ทั้งสามบริษัทเลยนะคะให้มาร่วมงานกับเราในวันนี้นะคะอย่างน้อยๆเนี่ยเราพร้อมที่จะเป็น partner เป็นผู้สนับสนุนนะคะระบบการจัดการในเรื่องของการบริหารรายจ่ายใหม่ซึ่งเรามั่นใจว่าระบบของเราเนี่ยสามารถที่จะช่วย support ให้กับหลายๆองค์กรได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงด้วยนะคะแล้วก็เข้าเรื่องสักทีนะคะเรียนท่านผู้นำนะคะนักธุรกิจทุกท่านเลยนะคะในนามของ Good Top Up นะคะสวัสดียามบ่ายค่ะสวัสดีค่ะ โอ้นะคะท่าน น้องกรรมการบอกว่าพี่คะถ้าพี่ไม่ต้องเตรียมสคริปต์เนี่ยพี่จะ work กว่านะคะถ้างั้นขออนุญาตเก็บนะคะ เพราะมีความรู้สึกว่าเออโอเคมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณมากเลยหลายท่านเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะคะเพื่อมาร่วมงานเรียกว่าเป็นงานเปิดตัวครั้งแรกนะคะอย่างไม่เป็นทางการของบริษัท Good Top Up เรานะคะบริษัทเราเนี่ยได้เปิดดำเนินการเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นมานะคะสิบกว่าวันค่ะสิบสามวันวันนี้วันที่สิบสี่กรกฎาคมนะคะวันสิบสามวันที่ผ่านมาเนี่ยมีสมาชิกที่ลงรหัสกับเราแล้วเรียบร้อยเนี่ย สามพัน รหัสนะคะปรบมือให้กับก้าวแรกของเราหน่อยดีไหมคะ ค่ะ และนะคะสืบเนื่องมาจากว่าบริษัทเราเพิ่งเปิดใหม่แล้ววันนี้เนี่ยเป็นการเปิดตัวต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรกด้วยนะคะที่กรุงเทพมหานครนะคะวันนี้เนี่ยเราก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกินที่อยากจะบอกกับทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านผู้นำที่มาจากแดนไกลนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ตามนะคะแล้วก็จากหลายๆภาคเลยนะคะหรือแม้กระทั่งท่านที่อยู่กรุงเทพเองก็ตามนะคะเชื่อได้ว่าวันนี้ข้อมูลสำคัญหลายข้อมูลจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะ ในส่วนของ Good Top Up เนี่ย บริษัทของเราเนี่ยนะคะได้ทำการจดทะเบียนเปิดบริษัทเนี่ยในเดือนมิถุนาที่ผ่านมานะคะมี คณะกรรมการนะคะโดยท่านเองเนี่ยเป็นประธานกรรมการบริหารอาภาศิริ เนียมกรนะคะแล้วก็ถือโอกาสที่จะแนะนำเลยนะคะสำหรับท่านคณะกรรมการอีกสองท่านนะคะที่เป็นผู้บริหารของเราด้วยนะคะท่านแรกค่ะคุณลักษณาพัฒน์อัฏฐานนท์ค่ะรองประธานนะคะ แล้วก็ท่านต่อมาค่ะคุณสุกัญญาพัฒน์เสวตพัชรกุลค่ะรองประธานเช่นกันนะคะ จริงๆตอนแรกเราบอกว่าเราต้องขึ้นเวทีด้วยใช่ไหมคะอ่า โอเคปล่อยให้พี่สวยคนเดียวโอเคนะคะทีนี้ในส่วนของ Good Top Up เราเนี่ยนะคะได้จดทะเบียนถูกต้องทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็มีความพร้อมที่จะเริ่มต้นดำเนินธุรกิจแล้วเรียบร้อยณวันนี้นะคะสิ่งสำคัญก็คือด้วยความเชื่อที่ว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยจะเป็นพลังมหาศาลที่จะสร้างรายได้แบบทวีคูณอันนี้เป็นความเชื่อจากตัวท่านเองเลยนะคะและฉันเชื่อว่าหลายท่านที่มาในวันนี้เนี่ยก็มีความเชื่อเช่นเดียวกัน ธุรกิจเครือข่ายจะสามารถสร้างรายได้แบบทวีคูณให้กับเรา เพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยในนามของ Good Top Up ที่เปิดดำเนินธุรกิจในรูปแบบของเครือข่าย เรามี วัตถุประสงค์นะคะแล้วก็มีความพร้อมหลายๆด้านดังนี้ค่ะวันนี้นะคะในเรื่องของบริษัทจดทะเบียนถูกต้องทำธุรกิจโปร่งใสเราเตรียมความพร้อมความพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปค่ะการดำเนินธุรกิจไม่ขัดต่อหลักกฎหมายก่อนที่จะดำเนินการในเรื่องใดๆก็ตามนะคะ Good Top Up เนี่ยคณะผู้บริหารของเรานะคะได้ไปขอคำแนะนำจากหน่วยงานภาครัฐนะคะและก็ ขอแนวทางนะคะว่าสิ่งที่เราจะดำเนินธุรกิจนับจากนี้ไปเนี่ย เป็นความถูกต้องนะคะตามหลักกฎหมายในเรื่องต่างๆครบถ้วนหรือไม่นะคะซึ่งเราได้ ได้รับการยืนยันเรียบร้อยแล้วนะคะเราถึงได้เปิดดำเนินธุรกิจนะคะเพราะฉะนั้นข้อสองตัดประเด็นไปได้ค่ะข้อที่สามค่ะสิ่งที่เราจะทำนับจากนี้ในนามของ Good Top Up ก็คือสินค้าต้องตอบโจทย์ค่ะคำว่าตอบโจทย์นั่นหมายความว่าสินค้าจะต้องเป็นสินค้าที่คนฟังแล้วอยากใช้ อยากใช้นะคะฟังแล้วอยากใช้ค่ะไม่ใช่จำเป็นใช้หรือต้องถูกบังคับข่มขืนใจให้ใช้ นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวท่านลองดูนะคะว่าสินค้าเราเนี่ยจะตอบโจทย์ท่านได้หรือไม่ อันที่สี่ค่ะเป็นสิ่งที่เราใช้กันอยู่แล้วนี่คือสินค้าที่เราทำนะคะต้องเป็นสิ่งที่เราใช้กันอยู่แล้วในชีวิตประจำวันเราจะได้ไม่ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องซื้ออีกแล้วหรือ นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ต้องรู้สึกว่าเราต้องซื้ออีกแล้วหรือแต่มันเป็นสิ่งที่เราใช้กันอยู่แล้วใช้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  เราก็จะไม่รู้สึกอะไรเลยแล้วก็ใช้ได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะคะและอันที่ห้าค่ะแผนการจ่ายผลตอบแทนต้องโดนใจนะวันนี้เชื่อแน่ว่า หลายท่านที่ฟังเสร็จเรียบร้อยเนี่ยน่าจะโดนใจและเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับหลายๆคนเลยนะคะสำหรับแผนการจ่ายผลตอบแทนของ Good Top Up สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือต้องมุ่งเน้นประโยชน์ให้กับสมาชิกเป็นหลัก นะคะมุ่งเน้นประโยชน์ให้กับสมาชิกเป็นหลักนี่คือในนามของ Good Top Up เพราะฉะนั้นเนี่ยภายใต้แนวคิดดังกล่าวนี้นะคะ Good Top Up เนี่ยจึงมีคอนเซ็ปต์มีนโยบายในการทำการตลาดว่าบริหารรายจ่ายใหม่เพิ่มช่องทางสร้างรายได้ นี่คือ keyword สำคัญสุดของเรานะคะบริหารรายจ่ายใหม่เพิ่มช่องทางสร้างรายได้ นะคะ ประเด็นก็คือว่า ใน Good Top Up เรามีระบบอัจฉริยะอยู่ระบบหนึ่งนะคะที่ชื่อว่า โอ เอส โอ หลายท่านคงจะเคยได้ยินได้ฟังนะคะหลายท่านดูผ่านหน้าเว็บไปแล้วหลายท่านทดลองใช้เรียบร้อยแล้ว โอ เอส โอ ของเรานะคะถามว่า โอ เอส โอ เนี่ย One Stop Service Online เนี่ยนะคะมันทำอะไรได้บ้าง สำคัญเลยตอนนี้นะคะเราอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตประจำวันของทุกคน อุปกรณ์สำคัญที่สุดที่เราปฏิเสธไม่ได้ สิ่งหนึ่งก็คือโทรศัพท์มือถือใช่หรือไม่ ถูกไหมคะโทรศัพท์มือถือมีทั้งแบบรายเดือนมีทั้งแบบเติมเงินเยอะแยะมากมายค่ะแต่สัดส่วนของรูปแบบการใช้เนี่ยระหว่างรายเดือนกับเติมเงินเนี่ยอันไหนมากกว่ากันคะ เติมเงินมากกว่าอยู่แล้วค่ะแล้วมีมูลค่าทางการตลาดมหาศาลมากนะคะแต่ วันนี้ทำยังไงเราจะสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะแบ่ง Market Share นะคะในส่วนของการเติมเงินโทรศัพท์ เดี๋ยวท่านลองดูนะคะว่าคอนเซ็ปต์ของเราเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างสิ่งสำคัญก็คือนอกจากมีส่วนร่วมใน Market Share แล้วเราไม่อยากเอาประโยชน์แต่เพียงฝ่ายเดียวแต่เราอยากให้สมาชิกของเราที่ซื้อระบบเราไปใช้เนี่ยสามารถที่จะได้รับประโยชน์ร่วมด้วย เช่น ถ้าเติมเงินทันทีที่คุณเติมไม่ว่าจะเติมให้ตัวเองหรือคนอื่นแล้วได้ส่วนลดทันทีอันนี้น่าสนใจไหมคะ น่าสนใจไหมคะแล้วยิ่งถ้าเติมกระบวนการในการเติมมันฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยน่าสนใจไหมคะ อ่าฟรี เร็วดีแล้วยังได้ตังค์คืนด้วยเพราะได้ส่วนลดในตัว ถูกไหมคะนี่คือระบบ โอ เอส โอ ของเราที่ สามารถดำเนินการได้แล้วต่อไปค่ะในเรื่องของระบบการชำระบิลซึ่ง โอ เอส โอ ของเราก็ทำได้นะคะชำระบิลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์รายเดือน ค่าโทรศัพท์รายเดือนให้มาอยู่ในหมวดของการชำระบิลนะคะแต่ถ้าโทรศัพท์เติมเงินก็ไปอยู่ในหมวดของการเติมเงินเรามีบริการให้ชำระบัตรเครดิตชำระ ค่างวดรถยนต์นะมีให้หมดเลยนะคะในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการบริการของ Good Top Up ที่เปิดดำเนินการขึ้นมาย้อนกลับมานิดนึงค่ะท่านคะพูดถึงเรื่องการเติมเงินคอนเซ็ปต์ของเราบริษัทเราก็คือบริหารรายจ่ายเพิ่มช่องทางสร้างรายได้ใช่ไหมคะวันนี้คนที่ซื้อแฟรนไชส์เราไปใช้เนี่ยนะคะ สมมตินะคะเรามีลูกเรียนอยู่โรงเรียนมัธยมคนหนึ่งปรากฏเราซื้อแฟรนไชส์ของ Good Top Up ไปใช้ค่ะให้ลูกไปเติมเงินจริงๆลูกตั้งใจจะเติมเงินให้กับมือถือตัวเองนี่แหละค่ะเติมเงินมือถือตัวเองก็ได้ส่วนลดใช่ไหมคะแต่ปรากฏว่าไปเติมให้เพื่อนด้วยเพื่อนนั่งข้างๆกันเนี่ยในห้องเนี่ยนะคะบอกว่าทุกครั้งที่จะเติมเงินต้องเดินไปปากซอยแล้วเดินไปปากซอยเนี่ยเติมเงินยี่สิบบาทจ่ายค่าบริการเพิ่มด้วยนะสามบาทเติมเงินร้อยหนึ่งก็จ่ายค่าบริการเพิ่มด้วยสามบาทเพราะคนเก็บคนเติมเขาเก็บถูกไหมคะแต่ปรากฏลูกเราค่ะเติมให้เพื่อนค่ะ เก็บค่าบริการเหมือนร้านหน้าปากซอยเลยค่ะสามบาทแต่ในขณะเดียวกันลูกเราที่เติมออกไปหนึ่งร้อยบาทมีส่วนลดในระบบทันทีเท่าไหร่คะ สามบาทห้าสิบถ้าเติม เอ ไอ เอส ถ้าเติม ดี แท็ก สามบาทยี่สิบตังค์ถ้าเติม True ได้ลดห้าบาทสรุปว่าสมมุติเติมให้ เอ ไอ เอส เพื่อนใช้ เอ ไอ เอส เติมไปร้อยหนึ่งลูกเราได้ส่วนลดในระบบสามบาทห้าสิบได้ ค่าบริการที่เก็บกับเพื่อนมาอีกสามบาทสรุปลูกเรามีรายได้แล้วเท่าไหร่คะหกบาทห้าสิบจากการเติมเงินให้เพื่อนหนึ่งคนปรากฏว่าวันนั้นทั้งวันเติมให้เพื่อนได้สิบคนมีรายได้หกสิบห้าบาท ถามว่าระบบเรา work พอไหมคะ work ไหมคะอ้าว work ปรบมือให้กับระบบด้วยนะคะ อ่านี่คือตัวอย่างให้เห็นง่ายๆเลยค่ะว่าบริหารรายจ่ายใหม่ แล้วก็เพิ่มช่องทางสร้างรายได้ถูกต้องไหมคะบริหารรายจ่ายใหม่เพิ่มช่องทางสร้างรายได้ชำระบิลก็เหมือนกันนะคะวันนี้เนี่ยระบบบริการของเราเนี่ยนะคะบางบิล คนที่จะชำระบิลอาจจะยังต้องเสียค่าใช้จ่ายอยู่บ้างนะคะแต่หลายๆบิลเราปล่อยฟรีเลยเพื่อให้ท่านนำไปบริหารรายจ่ายใหม่ของท่านแล้วก็สร้างช่องทางเพิ่มรายได้ นะคะดีไหมคะถ้าแบบนี้ดีไหมคะ อ่านั่นคือสองอย่างแล้วนอกเหนือจากนี้ค่ะ Good Top Up เราไม่ได้มองว่าเราเป็นระบบชำระบิลหรือระบบการเติมเงินมือถืออย่างเดียว เราอยากก้าวไปไกลกว่านั้นค่ะท่านที่รักคะแฟรนไชส์ของ Good Top Up จะต้องเป็นแฟรนไชส์มีชีวิต คำว่าแฟรนไชส์มีชีวิตนั่นหมายความว่าไม่ใช่ซื้อไปแล้วใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้รู้แต่เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดที่จะมีสมาชิกใหม่มาสมัครเรื่อยๆเพื่อให้คนข้างบนรับรายได้ แต่ Good Top Up เราจะไม่ทำเช่นนั้นแฟรนไชส์ของเราจะต้องใช้ได้จริงระบบเราใช้ได้จริงไหมคะเติมเงิน ชำระบิลใช้ได้จริงไหมคะ สร้างมูลค่าเพิ่มในเรื่องของรายได้ได้ไหมคะ ได้เพราะฉะนั้นอันนี้กรณีมีชีวิตกรณีที่หนึ่งนะคะเป็นแฟรนไชส์มีชีวิตใช้ได้จริงๆค่ะแล้วก็ไม่ได้มุ่งมุ่งเน้นนะคะว่า ต้องมีสมาชิกใหม่เข้ามาเท่านั้นเราถึงจะมีช่องทางสร้างรายได้แต่แฟรนไชส์ของเราสามารถไปเพิ่มช่องทางสร้างรายได้โดยตัวมันเองโดยตัวระบบเองนะคะอันต่อมาค่ะ ใครก็ตามที่ซื้อแฟรนไชส์ Good Top Up ไปใช้ ท่านใดก็ตามที่ซื้อแฟรนไชส์ Good Top Up ไปใช้แสดงว่าเรากำลังอยู่ในฐานะผู้บริโภคภายใต้กลุ่มองค์กรลิขสิทธิ์ของ Good Top Up ใช่ไหมคะ ถ้าเราเป็นผู้บริโภคที่อยู่ภายใต้ลิขสิทธิ์ของ Good Top Up วันนี้จะซื้อสินค้าจำเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง เพิ่มขึ้นมานอกเหนือจากการเติมเงินและการชำระบิล บังเอิญว่า Good Top Up สามารถ สามารถที่จะเอาสินค้าจำเป็นนั้นๆเนี่ยผ่านเข้ามาในระบบเพื่อให้ทุกท่านได้สั่งซื้อโดยตัวท่านเองยกตัวอย่างเช่นท่านคิดว่าประกันพรบจำเป็นไหมคะพรบรถยนต์ภาคบังคับจำเป็นไหมคะ รถทุกคันต้องซื้อไหมคะ อ่าถ้าไม่ซื้อขับออกจากบ้านมามีสิทธิ์เสียเงินครั้งละสองร้อย ถูกไหมคะอ่า เพราะฉะนั้นถ้าประกันพรบมีความจำเป็นและทุกคนต้องซื้อ ถ้าวันนี้คนที่ซื้อแฟรนไชส์ Good Top Up ไปใช้ สามารถใช้เงินในกระเป๋า e-wallet ของตัวเองแล้วสั่งซื้อพรบได้ด้วยตัวเอง ท่านคิดว่าไงคะ ดีไหม แล้วทันทีที่สั่งซื้อชื่อ เราทะเบียนรถเรา หมายเครื่องเลขรถเราตัวถังรถเราไปปรากฏลิงก์ข้อมูลเข้าที่ขนส่งเลย เราสามารถไปต่อทะเบียนได้เลย ดีไหมคะ ระบบเราทำได้ขนาดนั้น นะคะ แล้วทันทีที่สั่งซื้อภายใต้ลิขสิทธิ์ของผู้บริโภค Good Top Up ได้ส่วนลดด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าไงคะ ดีไหม รถเก๋งคุณต้องจ่ายเท่าไหร่คะพรบรถเก๋ง เบี้ยสุทธิหกร้อยบวกแวตบวกอากรสี่สิบห้าบาทรวมเบ็ดเสร็จหกร้อยสี่สิบห้าคุณได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากหกร้อยบาทคือหกสิบบาทเงินจะถูกหักออกจากระบบไปหกร้อยสี่สิบห้าลบออกหกสิบ ดีไหมคะ และในฐานะที่คุณซื้อแฟรนไชส์ไปเราเป็นแฟรนไชส์มีชีวิตใครก็ตามภายใต้องค์กรเราหกระดับชั้นลงไปสั่งซื้อพรบ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายเป็นค่าลิขสิทธิ์ให้ตามชั้นหกชั้น นี่คือคำว่าแฟรนไชส์มีชีวิตเราไม่ต้องการให้แฟรนไชส์เราถูกขายแล้วขายขาด แต่เราอยากให้แฟรนไชส์เราถูกซื้อไปแล้วสามารถที่จะนำไปบริหารจัดการรายจ่ายของตัวเองสร้างรายได้เพิ่มให้กับตัวเราเองและในอนาคต หากมีสินค้าและบริการดีๆที่เข้ามาแท็กในนามของกลุ่มผู้บริโภคภายใต้สังกัด Good Top Up สมาชิกทุกคนที่ซื้อแฟรนไชส์ Good Top Up จะต้องได้สิทธิพิเศษเหนือผู้บริโภคคนอื่น ถ้าเป็นแบบนี้ดีไหมคะ และสามารถที่จะส่งรายได้ให้เป็นค่าลิขสิทธิ์แฟรนไชส์ ครั้งแรกที่เราแนะนำอย่าลืมว่าค่าลิขสิทธิ์แฟรนไชส์ครั้งแรกเราได้เท่าไหร่คะ สองร้อยบาทชั้นแรกติดตัวเราถูกไหมคะชั้นต่อไปเหลือ ยี่สิบ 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 ที่เหลืออยากได้ต้องไปแนะนำขายแฟรนไชส์กันใหม่ถูกไหมคะแต่วันนี้ค่ะอยากได้ไปหาแนะนำขายแฟรนไชส์ใหม่ขายไปเลยตามระบบแต่เมื่อไหร่ก็ตามแฟรนไชส์ไหนที่ถูกติดตั้งไปแล้วมีการซื้อบริการซื้อสินค้าเพิ่มเติมคุณมีค่าลิขสิทธิ์ได้อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ถ้าระบบ โอ เอส โอ เราทำได้อย่างนี้ Good Top Up เรามีอนาคตไหมคะ ท่านจะมั่นใจกับ Good Top Up ได้หรือยังคะ นะ นี่คือสิ่งที่เราตั้งใจและเรามุ่งมั่นนะคะจะพัฒนาระบบของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อที่จะตอบโจทย์ให้ได้ในเรื่องของการใช้งานและแผนการจ่ายของเราเราเชื่อว่าณขณะนี้เราน่าจะเป็นแผนการจ่ายที่โดนใจ สำหรับนักธุรกิจทุกคนมากที่สุดตอนนี้นะคะและในอนาคตเราก็จะพัฒนาทุกอย่างที่เป็นระบบและทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นการดำเนินธุรกิจต่อไปในอนาคตให้เราเป็นแฟรนไชส์หนึ่งเดียวในดวงใจคนไทยต่อไปนะคะวันนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่ทุกท่าน ตั้งใจมาท่านจะได้รับประโยชน์ไปอย่างแน่นอนอย่างน้อยก็เป็นข้อมูลและข่าวดีๆอีกมากมายวันนี้ Good Top Up นะคะมีเป้าหมายค่ะเดือนแรกของการเปิดดำเนินธุรกิจณวันนี้เนี่ย สามพัน รหัส เห็นบอกกับท่านผู้นำหลายท่านแล้วก็มีการประชุมงานกันมีการคุยกันว่าเดือนแรกของการเบิกฤกษ์เอาชัยในการดำเนินธุรกิจ Good Top Up เราขอที่ หนึ่งหมื่น รหัส ทำได้ไหมคะ ได้ไหมคะ เพื่อการเติบโตแบบก้าวกระโดดถ้ากรกฎาจบที่ หนึ่งหมื่น รหัสไม่มีปัญหาใดๆที่เราจะไม่ถึง หนึ่งแสน รหัสภายในสิ้นปีนี้ปรบมือให้กับความสำเร็จล่วงหน้าได้เลยค่ะ มันอาจจะดูเหมือนไกลมากแต่ดิฉันเชื่อว่าด้วยระบบของเราและแผนการจ่ายของเราและแนวทางการดำเนินธุรกิจของเราวันนี้เราไม่จำเป็นต้องเหมือนใครนะคะและการที่เราไม่เหมือนใครก็ไม่ได้แปลว่าเราผิดนะคะ ถูกต้องไหมคะ เราไม่จำเป็นต้องบังคับให้ใครต้องมาเติมเงินเพื่อรักษายอดเลยเพราะเรามั่นใจว่าระบบเราดียิ่งเติมยิ่งได้ลดยิ่งเติมยิ่งได้เงินยิ่งเติมยิ่งได้ตังค์ไม่ต้องบังคับเขาก็เติม ถูกไหมคะ นั่นคือระบบของเรานะคะ เวลานี้น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมนะคะที่เราจะเริ่มในส่วนของการ เปิดงานในวันนี้ค่ะดิฉันขอกล่าวเปิดงานค่ะขอบคุณค่ะ